สองข้างทางค่อนข้างมืด ด้วยมีต้นไม้ใหญ่น้อย ขึ้นเบียดเสียดกันเป็นจำนวนมาก พาให้คนที่พบเห็น ไม่อาจหยุดจินตนาการ ถึงสิ่งลี้ลับที่น่าหวาดกลัวได้ แม้กระทั่งแม้นเอง ที่ถึงแม้ว่าเขาจะรู้ตัวแล้ว ว่าเขาสามารถมองเห็นผี แต่เขา ก็ยังอดที่จะชำเลืองมองป่าข้างทางไม่ได้ ยิ่งมอง แม้นก็ยิ่งกลัว ทันใดนั้น เขาก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง มันเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว และติดตามพวกเขาอยู่ตลอด แม้นรู้สึกกลัว จนเผลอดึงเสื้อของนายฮ้อยอย่างแรง และพูดเสียงดังอย่างลนลานว่า นายฮ้อย ที่ข้างทาง เหมือนมีตัวอะไรไม่รู้ วิ่งตามพวกเรามาไม่หยุดเลย หาเรื่องแล้วไอ้แมน ข้าก็กำชับเอ็งแล้วไง ว่าให้นั่งหลับตาอยู่เงียบๆห้ามพูดห้ามทัก นี่เอ็งลืมเอาสมองมาด้วยหรือไงวะ ถึงฟังที่ข้าพูดไม่รู้เรื่อง แต่ว่า แม้นยังพูดไม่ทันจบดี คนทั้งสองก็มองเห็นงูตัวใหญ่ เลื้อยขวางหน้า และชูคอใส่พวกเขา นายฮ้อยเห็นเช่นนั้น จึงรีบชักม้าหลบไปอีกทาง และควบตะบึงม้าหนีอย่างรวดเร็ว นายฮ้อยบังคับม้า พลางบอกแม้นว่า นั่นคืองูเจ้าที่ ห้ามด่า ห้ามทำร้ายเป็นอันขาด หากออกจากอาณาเขตของงูแล้ว งูก็จะหายไปเอง นายฮ้อย จึงได้แต่ตั้งหน้าตั้งตา ควบม้าพาแม้นหนีไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมองไม่เห็นงูยักษ์ตัวนั้นแล้ว นายฮ้อยถึงได้ผ่อนฝีเท้าม้าลง คนทั้งสอง ควบม้าหนีงูเจ้าที่มาอย่างสเปะสปะ จึงทำให้หลงทิศหลงทาง นายฮ้อยเลยบอกแม้นลงม้าก่อน เพื่อรวบรวมสติ มองหาเส้นทางกลับไปยังขบวนคาราวาน นายฮ้อย ข้าหยิบลูกหมอส่งติดมาด้วย ให้ข้าลองถามมันดูดีไหม มันดูจะรู้เรื่องเยอะอยู่ แม้นหยิบตุ๊กตาดินปั้นเด็กผมจุก ออกจากกระเป๋ากางเกงให้นายฮ้อยดู นายฮ้อยยังไม่ทันได้เอ่ยปากตอบแม้น พวกเขาทั้งคู่ ก็ได้ยินเสียงหมี ร้องคำรามขึ้นมาเสียก่อน แย่แล้วไอ้แม้น เอ็งทำตัวใหญ่ๆเข้าไว้ ห้ามวิ่งหนีมันเด็ดขาด ยังไงพวกเราก็วิ่งหนีมันไม่ทันหรอก คนทั้งสอง อ้าแขนกางขา ทำให้ตนเองดูตัวใหญ่ขึ้น เมื่อเจ้าหมีคำราม นายฮ้อยและแม้น ก็คำรามออกมาด้วยเช่นกัน สองคนหนึ่งหมี ยืนคุมเชิงกันไปมาอยู่สักครู่ ก็เป็นเจ้าหมีที่ทนไม่ไหวเสียเอง หมีตัวใหญ่ กระโดดเข้ามา แล้วกางมือตะปบใส่แม้น ถึงแม้ว่าแม้นจะกระโดดหลบทันที แต่ก็ไม่อาจหลบพ้นกรงเล็บหมีอันแหลมคมได้ ตั้งแต่หัวไหล่จนถึงหน้าอกของแม้น จึงปรากฏรอยเลือดมากมายเปียกชุ่มอยู่บนเสื้อ เมื่อหมีได้กลิ่นเลือดมันก็ยิ่งคลั่ง มันจึงตั้งท่าเข้ามากระทืบแม้นซ้ำ นายฮ้อยที่ยืนใกล้ๆก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยแม้น มีดในมือนายฮ้อยกวัดแกว่งไล่หมีให้ถอยห่างออกไป แต่เมื่อแม้นมองดูท่าทางของหมีแล้ว มันคงไม่กลัวนายฮ้อยแน่ๆเพราะเจ้าหมียักษ์ ยังคงเดินวนเวียนหาจังหวะจู่โจม และร้องคำรามข่มขวัญอยู่ตลอด แม้นเห็นเช่นนั้น จึงได้ตัดสินใจ เรียกเจ้าจุกที่เขาถือไว้ในมือออกมาช่วย เจ้าจุกช่วยข้าด้วย แมนพูดจบ เจ้าจุกก็ปรากฏร่างเป็นเด็กยักษ์ แล้วก็วิ่งไล่เตะไล่ต้อนเจ้าหมีตัวใหญ่ จนมันวิ่งหนีหายเข้าไปในป่า ขอบใจมากนะ เจ้าจุก แมนพูด พลางเดินไปเก็บตุ๊กตาดินปั้นรูปเจ้าจุกมาไว้กับตัว หลังจากนั้น นายฮ้อยก็พาแมนขี่ม้า กลับขบวนคาราวานได้สำเร็จ